ครับพบกับผมกันอีกครั้งนะในรายการ
ไม่ครับ
ไม่ครับนั่นแหละ ใช่ไหมครับ ใช่ถูกไหมครับครับ ใช่ครับไหมครับครับ
ตกไหม
ก็ไม่ครับอะก็รู้ว่าไม่ครับแต่รายการอะไรแล้วปะโทไม่บอกเขาอีก รายการ เอ็ม เอ็ม
อะไร
เอ็ม เอ็ม Channel นะก็ Channel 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 นะครับก็ มันก็มีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งคือเซิร์ฟนี่แหละเซิร์ฟมันแปลกมาก คือผมทุบแล้วของไม่ drop อ่า อันนี้ต้องออกเข้าไหม้ประมาณสามรอบถึงจะได้ครับ ก็ผมก็เล่นอะไรของผมไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ซีแต่ซีรีส์เก่าต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เก่าเราไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้เนื่องจาก
คอมค้าง
นั่นแหละเนื่องจากคอมค้างแล้ว เฮ้ยทำไมกูเก็บของอะไรไม่ได้เลยสักอย่างวะทำไมกูรู้สึกว่ามันแปลกๆวะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย
กูปกตินะ
แต่กูไม่ปกติไงกูเจ้าของเซิร์ฟอะคนเจ้าเป็นเจ้าของมันปกติตลอดเลยเนี่ยกูรู้สึกได้เนี่ย
วันนี้เรา
ไอ้เจคอมดับใช่ไหมเนี่ยชัวร์เลย
ใช่
เออดับละ
ไม่ต้องเลย อะไรเหรอ
โอเคเป็นปกติแล้วทีนี้ก็พอเล่นได้แล้ว โอเคเข้ามา
รอก่อน
กูจะทำหีบ
เรา ที่ของหิวไหมเรามีข้าวให้เด็ก เรามีเนื้อให้เด็กอ่ะสี่อัน
มีเรือใช่ไหมจะให้ล่องไปออกทะเลใช่ไหมพูดง่าย
ก็แม่ บอก
ว่า
ไม่แบบฉันอ่ะสวยนะ
ถ้ามันไม่อร่อยนะ
ว่าเป็นเขาเด็ก
วอเตอร์วอเตอร์วอเตอร์
เกียร์ โก้ไปมาจน กัน
ประจนอะไรนะ
มาจนอะไร ใช่
มีภัยด้วยเหรอ
เหมือนที่ หมดไหม
โอ้ยแสบไข่แสบไข่โอ้ยแสบไข่โอ้ยเป็นไรวะเนี่ย
แล้ว
โอ้มึงพูดว่าช่างแม่งกับเพื่อนมึงอะ
กูจะไม่กับเพื่อน แล้วก็
มึงกูช่างแม่งกับเพื่อนมึงเลยอะ อ้าวมึงจะพากูไปเที่ยวทะเลมึงจะพากูไปเที่ยวไหนมึงก็เอาเรือมาสิกูจะได้ล่องทะเลออกไป
ก็มึงไม่เข้าบ้านใช่ไหมกูปิดประตูบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ กูกำลังสร้าง
โอ้มันมืดนะมันมืดอย่า
ประประตูค่ายอยู่เนี่ย แต่ไม้ไม่พอสร้างประตูค่ายว่ะไม้ไม่พอสร้าง
เอาโฟอยู่ไหนอ่ะ
เตียงอยู่ไหนวะ
โอ้มันหาย
อืมเตียงวางไปซับเลย
โอ้
เจ๊ไอ้เจคอมดับใช่ไหมบอกกูมาสิ
โหเป็นไงบ้างของเท่ไหม
กระเทดิ
เดี๋ยวมาหนึ่งนะ เออพ่ออยู่
กูนอนแล้วมึงยังไม่นอนเลย
โอ้ย แรกแรก โอ้มึงยังไม่นอนอีกเหรอ
กูนอนแล้ว
เย้ โอ้ อ้าว นี่โฟกมาเจอคำหนึ่งจากกู เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูให้ดูอะไรอย่างหนึ่งพูดหา โอ้ถ้ามึงเห็น
เดี๋ยวกูไปหาไม้ก่อนนะเดี๋ยวมาแล้วกัน
เดี๋ยวไป ดูเอ็นเบบี้เลเวอร์ โอ้มึงอ่าน
ไหน ที่ตัดไม้อยู่ทางไหนวะบ้าไม้อยู่ทางไหนทางนู้นใช่ป่ะ
ไม่รู้ เนี่ยกูเห็นกูเห็นแล้วน่ะ
ไอ้เจตายเพราะลาวาจบ
โอ เอ็น ไอ้เหี้ยเจไม่ชมลาวา
มันไปโดนลาวาจากถ้ำนี่แหละ
ได้ไงจมลาวา เราว่ามันว่ายน้ำอยู่ลาวา
ไทสวีมเอลาวาไท อันนั้นมันอยู่สปินไหลลาว
โอ้ เราไปเป็น ผจญภัยเราเป็นแปรแก มีหมวกกับรองเท้าแค่นี้ก็พอแล้ว เย้ โอ้ยแหลก frame rate โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฟรม
เฟรมเรตโตกเหรอ
frame rate rate แปดบวกวะ โอ้เดินเร็วมากเดินเร็วมากจ๊อก
ทำไม frame rate ตกกว่ามึงอะ
เอ้ยเรือเรือเรือ โอ้เรามาถึงอีกเกาะแล้วนะแวบ
เฮ้ยมึงเอากล้องมารับกูมั้งสิ
เออโบ
เออ
ตอนนี้กูแหลกมาก
มึงก็ป้าเป็นถังแบบกูดิไม่แลกเลยเนี่ย
กูไปปรับอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย
อืมไง กูไปเจอเด็กคนหนึ่งเว้ยโคตรฉลาดเลยเอากองกลางเอากองหลังเป็นไอ้นี่ชาบี เอากองหลังอีกตัวหนึ่งเป็นเนย์มาร์เอากองหลังอีกตัวหนึ่งเป็นเมสซี่
ปืนอะเล่นปืนแต่โอ้ แต่ว่ามันเกิน
เอากองกลางเป็นโรนัลโดอะ โรนัลโญ่กองหลังอะ
เออทำงานดีกว่า โอ้เรียบร้อยแล้วโฟ
มึงไม่รับกูไง
เรามาถึงที่เกาะแล้ว
มึงไม่คิดจะรับเพื่อนอะ
โอ้เดี๋ยวเราทำ อ่ะกูรับแล้ว
เวน
เกาะเนี่ย
นี่เรามาอยู่อีกก้อนหนึ่งได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยลาวาตรงนี้ตามเรามาดิเราลงแมป ตามเรามาเจอลาวาข้างหน้าเฮ้ยจะหมูอ่ะ อ่าแม่
ไปเร็วกว่ามึงนะเนี่ย
เอาดูไปไหนอ่ะ
มึงเห็นกูไปไหน
โอ้ยหมูเต็มเลย ยักษ์เดามา
กูรู้นะเสียงอะไรอ่ะ
โอ้เราไม่เจออะไรเลยแต่เราเจอหมูน้อย โอ้ยเจอวัวสองตัว ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เฮ้ยโฟนเจอเลวีนด้วย
เรือบินใต้น้ำ
เราเจอ เลวีนด้วย
เรือบินใต้น้ำ
แต่ละ
เฮ้ยพากูไปเลวินหน่อยดิป่ะป่ะ
เฮ้ยวัวเวน
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าเราตั้งหลักที่เกาะนี้ดีกว่าไหมกลับไปเอาของที่บ้านแล้วตั้งหลักที่เกาะ
ไหนอ่ะโหเลวีนจริงๆ
อยู่ไหนวะ ลากกูไปดิ
ทำก็ลากละ
ปับ
เล
แล้วมึงรู้ทางกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
จำได้ กูนั่งเรือมา
โอเคงั้นเดี๋ยวกูกระโดดไปเองฮึ กูกล้าหาญเว้ย
ไปแล้วนะโอ้
เจ็บ
เฮ้ย เข้าไปเรื่อยๆจะเจอเหล็ก
กูเจอแล้วน่ะ
เฮ้ยรับคุณด้วยนะ
X อย่าบอกนะว่า X
เราไม่ต้องรับ โอ้ยก่อน
มึงใช้ X ใช่ไหมมึงใช้
เออ thank you
X ใช่ไหม
อ่านมีที่ขุดนี่
เจอไอ้นี่เยอะไหมอะเจเฮ้ยไม่ใช่อ้ำ เจอเยอะไหม
เหล็ก เยอะอยู่เจอเออทำไมกูเป็นสองก้อน อ๋อไอโฟเอาไปดีกว่าไม่เป็นไรให้กันอ๋ออยู่ข้างล่าง เฮ้ยอ๋อเฮ้ย
ตรงไหนอีกอะ
คือเอ็ก
ไอ assassin มึงลงไปทำไมอะ
assassin หาของ
อ้ามเห็นในนี่ไหม เห็นเหล็กตรงนั้นไหม
เอา โอ้ยกูเห็นลาวา
กูไม่กล้าลงไปกูกลัวตาย แล้วหาย
บอกไม่บอก
กูไม่กล้าไปตรงลาวาเลยอะกูกลัวแบบไปเจอะไทยสวิมมินลาวา
โอ้โอ้ยสเกลสเกลปี้จะปี้กับตาสองโอ้โห ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว กูกูไม่น่ามาเลย โอ้ช่วยกูด้วย ช่วยกู
โอ้ โอ้ย shot by skeleton มึงตายตรงไหนเดี๋ยวกูจะลงไปเก็บของมึง ทีพีมา
โอ้โหโดน เหนือแล้ว เห็นข้างหน้าไหม skeleton ตัวอะไรอ่ะใช่ไหม
Security เอง
อะ อะโฟ
กูขุดหินกูไม่เห็นเหรอ
มันรวดเร็ว โอ้
กูกำลังจะไปเสริมทัพมึงอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูกำลังจะเสริมทัพมึงอยู่เนี่ย
แอคโอ้โห เอ้ย
ถ้ามึงดูดีๆนะถ้ามึงใช้เอ็กซเรย์นะ ลากกูมาทำไมกูกำลังขุดมันๆเลยข้างหลัง
ขอนั่นอ่ะ
Big Axe
แล้ว แฮมเมอร์โตโอ้ย เปิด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 เย้ชนะแล้ว
ตายแล้วเหรอ
เย้
เยี่ย
มี มีถ่านไหม
มึงไม่ต้องใช้ไฟเพราะมึงมีเอ็กซเรย์แต่กูต้องใช้
ถ่าน กูไม่มีเอ็กซเรย์ กูลงโปรแกรมใหม่ไม่มีแล้ว ตอนนี้ต้องไฟมาก
มึงมีไฟไหมล่ะกูไม่มีเลย
แต่ลงไป เอ้ยเขาว่าเรา
กุ้ยกูเจอท่านมึงต้องถอยทับกลับไปอะ
จะไปมีเบอร์นะเพราะว่า
ถ้าจะเอาท่านอะนะ กูกลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็นว่ากูกลับก่อนดีกว่าวะ
เออ นั่นไงเจอ ลงทุนมากอ่ะ
ได้เวลาละแกงอ้ำ
โอ้เราจะกลับบ้านยังไง
ก็ใช่ไงกูถึงพูดอยู่เนี่ย มันทับโฮมก็ไม่ได้เพราะมันเป็น วานิลา ไม่ใช่บักกิต
เราลง
มันเป็นไมค์คราฟแบบสดๆอ่ะ
โอ้ยแมป
แบบไม่มีมอดอ่ะ
จำได้ด้วยว่า ไหนอะ โป๊ไม่ต้อง ห่วงมีเราอยู่ เราจะกลับบ้านได้
นี่แหละที่กูห่วง
แข่งต้องออกจาก หอแตกนี้ก่อน
นี่แหละที่กูห่วง เพราะมีมึงอยู่นี่แหละ
ทำทางกลับบ้าน มึงจำได้ไหมกูลงแผนที่ไว้นั่นแหละ
มึงอย่าบอกนะว่ามึง mark ไว้อะบ้านเราอะ
ใช่
ไอคนมีแผนที่มันก็พูดได้สิไอคนไม่มีแผนที่อะ
ก็เนี่ยมา
เพราะอันนี้มันวาลิลาเป็นไมค์ครับวาลิลามันสดๆอะ
โอ๊ย
มันไมค์ครับเพียวๆเลยอะ
วานิลาอร่อยไหม
หวานดิ
โอ้วานิลาแล้วอร่อย
หวานดีเว้ย
หวานปะวานิลา
อุ้ยอร่อยเลยกำลังพอดีทุยคนละวาลิลา
เออ ออกจากเรวินบ้าบอคอแตกได้แล้ว
มึงก็
โอ้ยเรียกกับ
รักตัวกูไปด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน
เอากูไปด้วย
ลาก
หรือจะให้กูขุดเหล็กขุดทองอยู่
ลากเลยนะ
อย่าเพิ่งลากกูหาเหล็กหาทองกัน กูบอกให้ลากเมื่อไหร่ก็ค่อยลาก ฮ่า
เดี๋ยวกูมีรถที่บ้าน
วิธีขึ้นวิธีขึ้น ขึ้นมาพูด
เหลือเรือ ให้กูพกเรือไว้สอง นี่เดี๋ยวพ่อไปอยู่กับกูเรือ ใจ
เย้
เย่กลับบ้าน เย่เอ้ยเรือ ไปแล้วแล้วมันมันมัน
กูขุดถ่านอยู่มึงจะเอาถ่านไหม
ออกมาเยอะอะ โอ้ยคอยคอยคอยแน่
เฮ้ยโหเจอถ่านปุ๊บเจอเหล็กเลย
ช่วยกูด้วย น่าดีใจเลยตอนนี้กูกำลังหาทางกลับบ้าน
จำไว้ครับเทคนิคนี้ครับเอาไปใช้ได้ครับเหล็กอยู่ใต้ถ่านและถ่านจะอยู่ใต้เหล็กครับ
โอ้ จะว่าแล้ว
โอ้โหเหล็กเป็นแพ็คเลยเฮ้ย
บ้านอย่าง
ยังไม่อยากกลับอ่ะอยากอยู่ที่นี่ก่อนอ่ะอยากตั้งแคมป์ที่นี่ก่อนอ่ะ
เย้ อ้าว อ้าวโฟไม่มีเตียงนอนนะ ไม่มีเตียงนอนนะโฟบายบายเราหลับแล้ว
มามึงลากกูไปเลยนะถ้างั้นนะมึงลากกูไปเลยไป กูกำลัง
ลากมาแล้ว
กูอยู่ใต้ดินมึงสังเกตไหมเนี่ย เดี๋ยวกูดูก่อน
ใต้ดินเหรอ
กูได้ท่านมาขนาดไหนกูดูก่อน กู นี่คือเทคนิคครับระยำหน้า ทำไมกูเปิดกล่องไม่ได้วะเนี่ย
เอาเฮ้ยโฟ เฮ้ยโฟเป็นที่โรงพยาบาลเหรอเฮ้ยทำไมกล่องเปิดเอง
อะไรก็กูเป็นคนเปิดกล่องนี่แหละ
โตแมง
ฮีโร่บายว่าอะไรอย่าไปพูดถึงชื่อนั้นดิ
รู้สึกว่าอาเบะโลบาย
อาเบโรบาย
มัน เหรอ เย้
แทนที่มึงจะเอาถ่านไปทำไฟมาปากก้อนหน้าบังหน้าบ้านไม่ให้ monster เกิด
เออ
มึงไม่ต้องห่วงมึง private ไม่ได้หรอกเพราะนี่ไม่ใช่เซิร์ฟ private
ตอนนี้กำลังเผา กระบอกโอ้ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห thank you
ของกูเลยแหละกูไปขุดมา เฮ้ยกระโดดน้ำ
หนาว
วิชานินจากระถาดำดินหนี เฮ้ยเฮ้ยหายใจได้กิ ไปฟังถ้อยคำที่เขาพูดกันว่าในชีวิตมีทางเลือกมากมาย เส้นทางของคนต่างมีจุดหมายแต่ตอนสุดท้ายต้องเลือกอะไร เคยฟังกับคนที่เขาพูดวิชานินจากระถาดำดินหนี
เออโอ้ตอนนี้อยู่ในบ้านอย่างมีความสุขเลยวะ
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงกูกูกูกำลังไปหาโอโรจิมารุเพื่อช่วยซาสึเกะอยู่
ไม่อยากออกมาด้วย
กูมาเป็นนารูโตะเลยเฮ้ย เออช่วยด้วย อ้ำช่วยกูหน่อยก็ดีนะ
ใครต้องเตรียมกูไป
กูจะไปตัดสลูไหม ในเซิร์ฟมันก็มีอยู่แค่สองคนเนี่ยจะมีใครอีกอะ
เอาไง มึงไง
บ้าไม่ใช่กู บ้าเหรอ
หาย
ใครจะมใครจะขโมยเตียงบ้าน
บอกแล้วว่าอยู่บนบ้านอะไม่มีแต่นี้ก็ไม่มี
เนี่ย
เดี๋ยวเรา ช่างแม่งแล้วคืนนี้ไม่ต้องนอน โอ้ creeper
มึงขึ้นไปลาดตระเวนกับกูข้างบนป่ะป่ะ
ที่พูดหน้าแล้ว
ขึ้นไปลาดตระเวนกันกูข้างบนป่ะ
ลมเครื่องมาปวด มาดูข้างล่างดิ
เฮ้ย กระเด็นกระเด็นเลยกระเด็นกันเลยทีเดียว ขุดเตียงเอาไปวางกลับไปขุดเตียงเอาไปวาง เหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยว นอนอย่างนั้นดีเลยโอ้โห โอ้ย คอยอัปเดต ปุ๊บกูนอนที่เดิม
กูนอนที่เดิม
ไม่บน
มี monster อยู่ใกล้ๆนอนไม่ได้
เพื่อแม่ แบบล็อกข้าง
นี่ไงเฮ้ยใครวะ ตัวอะไรวะหัวขาวๆ
โอ้พอ โอ้พอปลุกแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงกูยังไม่มีดาบเลย เออทำดาบเล็กไปก่อนไป
ดาบเนี่ย
เฮ้ยเอาเหล็กมาดิเอาเหล็กมายืมหน่อยเอาเหล็กมายืมหน่อย
ดาบเนี่ยดาบเนี่ย
เหล็กมายืมหน่อย
ปวด เฮ้ยโฟนหยุดก่อนกูเพิ่งออก อันนี้ของมึง
อย่าบอกนะว่าพี่แกอะ
โอ้ มันสไลด์กับพื้น
เอ้ยเดี๋ยวถ้ากูมีที่เหยาะ มันอยู่ใกล้ๆบ้านเลยเนี่ยฆ่าแม่งเลยได้เวลา
ไม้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 
ข้างหลัง คิป
เอ้ยกูจำได้ว่า creeper มันมาอยู่หมู่ไม่ใช่หรอ
creeper มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันตามมาหากูแล้วเนี่ย กูจะพามันลงมาระเบิดในน้ำไง
หน้าบ้านอีกปะ
เอาจุดจุดชนวนเลยมึง เออ skeleton ยิงให้กูไปใกล้ๆ creeper เนี่ย skele จ๋า skele จ๋าอีกดอกเดียวตายเลยนะ เออ ลากกูไปดิ
โอ้โหตอนนี้ไม่ว่าตอนนี้ก็เจออาเบะตัวหนึ่งตอนนั้นเองก็อยาก
ตอนนี้กูไม่ว่างเหมือนกันตอนนี้กูต้องไปเก็บของกูที่อยู่กับ skeleton ก่อน
แต่ว่าโหโอ้โห
ของกระจายกันเลยทีเดียว
พ่อเราช่วย
ไม่ต้องช่วย
อาเบะ
โอ๊ยทำไมเก็บของไม่เข้าวะ เก็บเข้าแล้วกู โอ้ แมงมุมลาตานกับลีเจนซี่หอมชื่นใจอร่อยถึงใจจริงๆเฮ้ย ใส่หมวกกับปึ๊ด
มันมัน
วันนะวันนะวันนะ
บอน้ำมัน
ลงเปอร์
ไม่
เยี่ยม
โอเค
ยู วี ไอ โซ เย้
โอ้ย
เฮ้ยที่นี่ก็เป็นที่ขุดทำไปเลยทำไปเลยเป็นทำขุดเลย
กลับบ้านนะวันเถอะ
มึงรู้ไหม skeleton ขโมยไอ้นี่กู
โอ้
pickaxe กู
ไม่มีแล้วอ่ะ โอเคแอนได้แล้ว เว้ยเล็ก
เอาไปแก๊งมาดิ ไปแก๊งมาหน่อยเร็ว
ไป ด้วย
นี่ตอนนี้คลิปเรายี่สิบนาทีแล้วอะ
มันเชื่อมาตั้งนานแล้ว เป็นแหลกหมดแล้วอะโก ไม่เป็นไรไอ้ตุ๊ดก็ได้ช่างแม่งมันกูจะเอาเวลา
ขุดลงไปถึงถึง y ยี่สิบสองเลย ขุดลงไปถึงถึง y สิบสองเลยกด เอฟ สาม ดูอะตรงที่มันเขียนว่า y อะ ขุดลงไปจนถึง y สิบสองอะ
เอาว่าว่า อ๋อ
ตอนนี้กูรู้สึกโอ้ยอ้ำอ้ำกูรู้เลยทำไมมีเสียงแมงมุมอยู่ใกล้ๆนี้
ลุย
เป็นถ้ำอะที่ต่อลงมาจากข้างบนอะที่กูขุดอะ
เด็กความจากเราอ่ะเอาที่เลย
เดี๋ยวกูจะขุดทางลงมาให้นะ
ไม่เชื่อมืดมองไม่เห็นโอเค โอ้ ไม่ช่วยเลยกูจะตายแล้ว
ช่วยอะไรล่ะ ช่วยอะไรกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลยเนี่ย
โอ๊ย โอ้ขอยัดโอ้ไม่ได้อีก
โอเคนะครับสำหรับพวกผมนี่ก็ต้องขอจบคลิปกันก่อนละกันนะ